บอระเพ็ดทั้งนั้นเลยโอ้โห
ปลูกไว้ดูหลับไปแล้วน่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาดูข้าวหลามนะคะ
ถ้าอยู่กรุงเทพนี่แอดจะให้ตัดเลยเนี่ยแอดจะให้
ข้าวหลามใกล้สุกแล้วเนาะ
อันนี้ลูกมะกำใช่ไหม
แล้ว แม่ขายโลเท่าไหร่อ่ะ
ข้าวหลามก็
เนี่ยแดงๆน่ะเป็นพวงๆน่ะลูกมะกำใช่ไหม
ภารกิจนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ
มะกำ
ขายโลเท่าไหร่คะแม่
ฮะ
เพชรนะคะ
ไม่เคยขายเคียใครมาก็ให้เขา
มีเยอะไหมคะ
มีไปนู้นนู่นถึงนู้นนู่นน่ะ เท่านี้อู้มีหลายแผนก
นู่นนี่ไกลไหม
นู้นไกล
เหรอไกลเหรอ
ปูนถ้าไปหลังกระเบือปูน
ปูน
เดินไปเถอะแต่ก่อนเดินนะ
ปูน
ยังสีทอดนะก่อนจะถึงหลังกระเบือ
โอ้
จริง
ไกลมากเลยเหรอ
นั่นเองแต่ก่อนมีรถจักรยานนะมั้งหา
ใช่
บฐานไปก็พี่ผัวเนี่ย
เดินเอง
น้องย่างก่อนเถอะแย่ว่าย่างกันเนี่ย สีทอดอะก่อนจะถึงหลังกระเบือ
ภาษาร้านกระบือครับพี่น้อง
นั่นเอง โอ้ยคนต้องไปถึงอะกระตาหาบกระเท่านี้เขาเนี่ยหาบฐานกันนะก่อนนะเนาะ มันไม่มีกระสอบอะก่อนนะ สารกระตาหาบกันเอง ไม่ขานนี่หลุบเองโอ้พูดถึงแต่ก่อนดูนี่ ถ้าเดินอย่างนั้นนะตายหางอย่าง ไม่รอดแน่
เดี๋ยวนี้ทางมันดีเนาะ
โอ้แต่ก่อนมัน
สมัยก่อนนี่เดิน
ตามคันนาปะคะเดิน
ทางมัน ไม่ใช่ทางรถธรรมดา
ตรงคลองพี่ไกลทางขัดนะเนาะเลยของพี่ไกลมาจะลานไอ้เลย
นี่
มันทางขัด น้ำท่วมถนนขัด
บอกกู้แต่ก่อนนะ ก่อนใช้ควายนะฮะถ้าจะไปไหนติดอีกแล้วไปไม่ทันใจหรอก ติด กกไม้นะกกไม้อย่างนั้นนะ ไอ้ดุมไอ้
ดุมล้อ
เกียนนะเนาะดุมมันนี่จือยาวหน่อยนะมีแล้วติดแค่เนี้ย
เอาละ โทรตามเกี้ยว
ต้องถอย
โทรตามละ
ควายกลับไม้ก็ว่าอุ้ยลำบาก โอ้ลำบากลำบนได้ก็พอกระบี่เนี่ยลำบากยิ่ง โอ้ยากเลยอะ เนี่ยนี่ไม้ประดู่อะโอ้ เล่นเด็ด
เมื่อกี้เรียกกระบี้ไง
กระบี่
กระบี่กระบี่ เรียก
กระบี้
บอยก็ได้เขาก็รู้จักเหมือนกัน
แม่ยังเอาข้าวหลามอยู่ร้านกระบืออยู่เดี๋ยวข้าวหลามยังไม่สุกฝนมันตกนุ้ย
เอาลูกสาวโทรมามั้งน่ะ
ฝนตก
ฮะ
ลูกสาวก็มาหา
ก็ยังไม่ออกเลย
ลูกสาวเขา อยู่ไหนแล้ว
ลูกสาวมาแล้ว
เป็นครูอยู่ที่ท่าชัยค่ะ
พี่เอล
โอ้
พี่ชัยอยู่ที่พี่ชัย
อีกนิดเดียวนะคะ
เอาโทรศัพท์ก็มันจะมาโทรให้ได้ไลน์ไม่มีอะ โทรไลน์
ใกล้แล้ว
โทรไลน์ไม่ได้ต้องโทรธรรมดา เออได้ยังอยู่ร้านกระบืออยู่เลย ข้าวหลามยังไม่สุก แล้วก็
เอาข้าไปไหนข้าไปไหนนู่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 น
ขโมยไม้
อะไรอ่ะ
ฮะ ยัง
<laughs>
ยังไม่ได้ถามเลยเดี๋ยวก่อน
หมา
เดี๋ยวจะเผาเอาข้าวหลามให้
อ้าว
หมาภาพคาบไม้ซะแล้วมีกลิ่นข้าวหลามหน่อยคาบไม้ไปซะแล้ว
อาบุญ อันนะบุญ
เฮ้ย
เอา
อีมัน
ยังไม่ได้ถามเลยเดี๋ยวข้าวหลามไปเผาให้เอาไปให้ดบุ
ขับมา
อ่า
อาบุญเผาอยู่บ้านนี้เนี่ยคนละบ้าน
เดี๋ยวอีมันเนี่ย
ไม้มีกลิ่นข้าวหลามหน่อยคาบไม้ไปแล้วคาบไม้ไปกินแล้ว
ขับไปทำไมนะฮะ
ไม่ลืม
อ้าวจะกินไม้เหรอ
เอาไม้หนีเลยไงมึงอะฮะปากนะ
ฮะ
เอาแค่นี้แหละลูก
ขับแม่งขับไปวางไว้อย่างดีเลย
<laughs>
มันประท้วงไม่ได้กินข้าวหลาม
คาบไม้หนีซะแล้ว
ประท้วงเหรอลูก
ทำอะไรนะขับ
ประท้วงเหรอ
ยืนดูด้วยนะเนี่ย
ไว้ บางทีขับไปไว้ก็กลัวยนเราก็เจียวหาไปเถอะ เดี๋ยวมันนำขึ้นหน้าไปงึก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 อยู่ตรงนี้มันพูดไม่ได้ยังเราอะเนาะ
ประท้วง
แกล้งยาย
อะไรงึกงึกดูที่อยู่ก็กลัวยน
ไม่ซุกสักทีเหรอ
อุ้ยเหลือหา
แกล้งยายแกล้งยาย
เอาไม้เขี่ย
วางป้อนในความมับเลยนะ